ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไปดาวค่ะ วันนี้มา มาซ่อมดาวให้นะ เมื่อคืนแบบ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้ดาวนะคะ ดาว วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ดาว วี ไอ พี นะ เมื่อคืนแบบโอ้ยมาตัวเด่นนู่นน่ะ มาอะไรเอ่ยมาจำไม่ได้ละมาศูนย์เจ็ดหรออะไรไม่ใช่ไม่ใช่มาเจ็ดหก ใช่ไหมดาวเมื่อคืน มาหกเจ็ดนะมาเด่นหนึ่งกับเจ็ดไงหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกมาหกเจ็ด เอาใหม่พี่น้อง แนวทางของเรามีเข้ามีหลุดนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะคะคลิปทุกคลิปนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไปวิ่งลูกกันเลยนะคะ วงคนเป็นอะไร วงคนวงคน วิ่งรูดอ่าสองสามนะคะสองสามนะคะฟันที่สองเอ้ยฟันที่สองถูกแล้วฟันที่สอง ฟันสองรองสามนะคะ ฟันสองนะคะฟันที่สองนะตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเลยนะทุกคน พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาโอ้ยเนาะ มัน สองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปด สองหนึ่งสองห้าสองแปด ซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดนะคะ สองห้า สองแปดนะแล้วก็สองสามนะคะตัวของเขาเองเลยนะคะสองสามนะ สองสามสามสองแล้วก็ สามหก สามเก้านะคะ หนึ่งศูนย์ ซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืมเจ็ดศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะ สองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดเด้อ สอง สองห้าสองแปดนะคะ สามสองสามหกสามเก้า ซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืมเจ็ดศูนย์ด้วยพี่น้อง พรุ่งนี้เด่นอะไร เด่นหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าเนี่ยทุกคนนะคะ สามารถเอาไปเล่นหุ้นของวันจันทร์ได้เลยนะคะ หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ จับสามตัวอะไรดี หนึ่งศูนย์ห้านะคะ จับสามตัวก็คือหนึ่งศูนย์ห้านะทุกคน แล้วก็หนึ่งสองห้านะคะ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งสองห้านะคะ สำหรับสามตัวนะทุกคน แนวทางทุกแนวทางนะคะ เราเป็นคนคิดเองนะคะ เราไม่ได้ เรียกว่าอะไรอะ เราไม่ได้ไปเอาของใครมานะทุกคน ถ้าใครอยากสนับสนุนแก้วก็เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ มีหุ้นให้นะ มีหุ้นให้ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วก็ได้แนวทางเร็วกว่า เร็วกว่าใน ใน YouTube นะทุกคนนะคะ นี่นะคะสำหรับแนวทางวินสี่ตัวนี้วินห้าตัวนะคะแน่นะคะเด่นหนึ่งกับห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะสองหนึ่งสองห้าสองแปดสามสองสามหกสามเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ชอบแบบไหนไปแบบนั้น เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือเน้นนะทุกคน เน้นเน้นอะไร เน้นสามสองนะ อ่า แล้วก็เน้น อืม หนึ่งศูนย์นะ แล้วก็เน้นหนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้านะทุกคน แล้วก็ศูนย์ห้านะ อยู่ในตารางแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเน้นให้ก็ได้ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ เน้น สองสาม หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้า แค่นี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะสำหรับแนวทางนะทุกคน เป็นอะไรที่วัดใจมากมากนะคะ เน้นสองสาม มาละเรียบร้อยแอดนะคะ โอเค ฟันสองจ้ะ ลองสาม นี่นะคะ <laughs> เลอะเทอะเลยน้อง เด้อ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนะ เด่นเนี่ย เด่นหนึ่งกับห้านะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดทุกคนอ่ะ สามารถไปเล่นหุ้นของวันจันทร์ได้เลยนะคะ อ่า แต่เราไปแบบนี้ ตามสูตรนะคะ สองสามหนึ่งศูนย์ค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ดาว VIP นะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะสำหรับแนวทางของเราทุกแนวทางเลยนะคะ ก็มันจะมาให้ฟรีทุกวันนะคะ ถ้าหนูว่างนะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เฮงๆเด้อ